เปิดบ้านหรูอดีตนักร้องดัง เอิร์น จิรวรรณ ยิ่งใหญ่อลังการอย่างกับวัง เปิดบ้านหรูอดีตนักร้องดังยุค 90 เอิร์น จิรวรรณ หลังเจ้าตัวโพสต์ภาพตรวจความคืบหน้าของบ้านหลังใหม่ บอกเลยว่าแค่ทางเดินก็อลังการไม่ไหว หากตกแต่งเสร็จคงสวยน่าดู ก่อนหน้านี้สาว เอิร์น จิรวรรณนักร้อง ได้ปล่อยภาพภายนอกของบ้านหลังใหม่ที่กว้างใหญ่อลังการมากจนหลายคนบอกว่าให้เรียกว่าวังยังไม่เวอร์ไป ล่าสุดเจ้าตัวโพสต์ภาพภายในตัวบ้าน บ้านเอิร์น จิรวรรณบริเวณโถงทางเดินต่างๆ พร้อมข้อความระบุว่า คนงานหยุดเราไม่หยุดค่ะคุณแม่อรชวนตรวจบ้านกันสักหน่อยค่ะวันนี้แฮชแท็กคุณย่าสร้างให้หลานหลาน 11 Month to go แฟนๆต่างเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ไม่เว้นแม้แต่สาว เก๋ชลดายังเข้ามาโพสต์แซวบ้านหรือวังคะ สำหรับเอิร์น จิรวรรณเป็นอดีตนักร้องดังยุค 90 เจ้าของเพลงฮิตมากมายอย่างเพลง ฉันคิดถึงเธอ เพลงประกอบละครเรื่องหวานใจทางช่อง 3 เมื่อปี 2540 และมีผลงานเพลงอีก 3 อัลบั้มก่อนจะออกจากวงการบันเทิงเพื่อไปเรียนต่อและแต่งงานกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรืองเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2556 ปัจจุบันเอิร์น จริวรรณทำงานเป็นผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์โรงแรมเอเชีย ซึ่งเป็นกิจการของครอบครัวและยังเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรีด้วย